ก็รู้สึกดีใจที่ติด YBL แล้วก็ได้เจอเพื่อนหลาย ๆ แบบ แล้วก็มีประสบการณ์ใหม่ๆ
ดีใจค่ะว่าได้เข้า YBL ค่ะ
ดีใจครับ สนุกมาก แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆกันทุกวันทุกวันมันก็สนุกดีครับ
ได้พัฒนาฝีมือขึ้นครับ มันเหมือนเปลี่ยนสไตล์การเล่นของตัวเอง มีความกล้าในการเล่นขึ้นครับ ขอบคุณ YBL ที่ให้โอกาสผมนะครับ
I love all my coaches. They are very nice and they help me with my basketball game a lot.
ความรู้สึกผมก็ได้พัฒนาในการเล่นกับเพื่อนได้ดีครับ
At the very start, I was very nervous, but now I'm much more confident and I developed new skills.
ภูมิใจกับเพื่อนๆ แล้วก็โค้ชครับขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามผมครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณโค้ชที่คอย support แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่ที่คอยมารับส่งตลอด แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยแนะนำแล้วก็สนับสนุนมาตลอด
Thank you, Mom, Dad, coaches, teammates, my family, and everyone else that's been supporting me along the way. I'm really thankful.
แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เล่นกับผม แล้วก็กองเชียร์กับโค้ชครับ
I am very thankful for my parents, my mom and my dad. I love Coach Palm and all my coaches, and my team really helps me with my basketball.
ต้องขอขอบคุณโค้ชโค้ชโอ๊คโค้ชปอม เพื่อนๆที่คอยสู้กับผมมาตลอดและสอนผมให้ผมมีประสบการณ์ที่ดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณโค้ชโอ๊คขอบคุณโค้ชบอลที่ทำให้ผมมาถึงวันนี้ และขอบคุณพ่อแม่ที่มาทำงานมาดูผมแข่ง ขอบคุณพ่อแม่แล้วก็ลีกแล้วก็โค้ชครับที่ support ผมค่ะ ขอบคุณพ่อแม่และน้องที่มาเชียร์ผมทุกคนครับ
ขอบคุณพ่อแม่ ขอบคุณโค้ชขอบคุณทุกคนที่เชียร์ผมมาตั้งแต่วันแรกครับครับ
Yo, you go, you go. You ready? Are ready?
I'm ready.